กรีดถึงบ้านพอดีเลยนะครับฮานอยวันนี้เม็ดเดียวแตกอาจารย์บอกแล้ว เม็ดเดียววันนี้มาแน่มาแน่นะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกห้าศูนย์อาจารย์ให้เก้าห้าศูนย์กลับหัวแตกสามตัวลากแตกสามตัวเม็ดเดียวใครรวยบ้างคอมเมนต์หน่อยครับเห็นไหมอาจารย์อยู่บนรถอาจารย์ก็ยังทำหวยให้นะครับลูกศิษย์ถูกไหมต่อไปลุยลาวต่อนะครับลุยลาวต่อกันนะครับอาจารย์ลืมให้ลาวนะครับน้องใครถูกบ้างคอมเมนต์หน่อย กดแชร์ให้ด้วยนะครับใครถูกบ้างเม้นทุกคนเลยนี่เพิ่งถึงบ้านครับเสียงพยาบาลประกาศอยู่นะครับอ่ะลุยลาวต่อครับลุยลาวต่อนะครับ น้องใครถูกบ้างห้าศูนย์เม็ดเดียวเลยนะโอ้โหเฮงมากอาจารย์ได้ตั้งหลายบาท <laughs> ซื้อตัวเดียวเลยบนรถเอออาจารย์บอกแล้วว่ามันมันต้องเข้านะชุลมุนแบบนั้นเนาะเดี๋ยวรัฐบาลมีปังอีกแน่ตอนเย็นนี้ไลฟ์สดนะครับรอติดตามได้เลยไลฟ์สดหวยไทยเด้ออ่ะลาววันนี้ฟันเจ็ดรูดเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับลาววันนี้ฟันเจ็ดรูดเจ็ดวิ่งเจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์นะครับ ลาวฟังอีกครั้งเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับสามตัวมีเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดห้าเม็ดเดียวลาวเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ สามตัวชอบเจ็ดแปดห้านะครับขอให้ลูกศิษย์เฮงๆอีกนะครับใครถูกฮานอยคอมเมนต์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าตอนเย็นเจอกันรัฐบาลไทยนะครับกับทูปปู่นะครับเฮงๆรวยๆทุกคนยินดีด้วยนะครับสวัสดีครับ